ในมหาตัณหัคยสูตร พระศาสดาได้แสดงว่าเมื่อบิดามารดา กำลังประกอบกามจิต แล้วก็ในขณะนั้นมีคันทัพโพ คันทัพโพในที่นี้หมายถึงตัวปฏิสนธิวิญญาณมาปรากฏ แล้วก็ฤดูของมารดากำลังอยู่ในระยะที่ว่า งามพูดง่ายๆว่ามีอย่างพูดตามภาษาชีววิทยาก็เรียกว่า ตัวสเปิร์มมาตัวซัวของฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังอยู่ละจังหวะที่จะผสมกันงามแล้ว การตั้งครรภ์ก็ปรากฏขึ้น การตั้งครรภ์ก็ปรากฏนี่ในมหาตัณหัคยสูตร นี่ก็แปลว่าทางพุทธศาสนาเรา ไม่ได้เพ่งในทางวัตถุแล้วก็ไม่ได้เพ่งในทางจิตแต่อย่างใดอย่างหนึ่งยอมรับทั้งทางวัตถุกับทางจิตทางวัตถุคือยอมรับว่า ปัจจัยจากบิดามารดาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ก่อตั้งชีวิตขึ้น แล้วก็ปัจจัยจากตัวปฏิสนธิวิญญาณเอง อันเป็นตัวต้นตอของชีวิตโดยตรงเป็นผู้สวมเรือนร่างอันนั้นเพราะฉะนั้นปฐมกัลละรูป ที่ตั้งขึ้นในมดลูกของมารดาปฐมกัลละรูปอันนั้นก็สำเร็จโดยจาก น้ำเชื้อของบิดามารดา อันนี้ทางรูปทางพุทธศาสนาเราก็ยอมรับผิดกับทางชีววิทยาเขาทางชีววิทยายอมรับแต่ในทางกลละรูปว่ากลละรูปเนี่ยเป็นตัวทั้งจิตใจทั้งร่างกายแต่ทางพุทธศาสนาถือว่ากลละรูปนั้นเป็นเพียงแต่ กายภาพเท่านั้นเองส่วนนามภาพคือส่วนของทางนามธรรมทางใจนั่นเป็นเรื่องที่ติดมาจากชาติก่อนไม่ใช่หาใหม่ในชาตินี้